สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ เจ็ด อันดับ deck นะครับที่จะแนะนำนะครับไปแข่งงาน Master Ball League นะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยค่อนทำทำมาค่อนข้างช้านะครับ เรียกว่าใกล้แข่งแล้วด้วยนะครับทำให้เอ่อเรียกว่าอะไรดี อาจจะทำช้านิดนึงนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ขอขอบคุณรูปภาพ deck list นะครับ จากเว็บโปเกคาบุ๊กกันก่อนละกันนะครับ เอาละวันนี้ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เราทำออกมาเป็น เจ็ด อันดับ deck นะครับที่อยากจะให้เอาไปเล่นนะครับ เริ่มจาก deck แรกนะครับทำเป็น deck ของบิดดิวรันนะครับบิดดิวรัน deck นี้นะครับจะเน้นการดึงขึ้นมาตีนะครับ เพราะว่าตัวของบิดดิวรันเนี่ยโจมตีได้แรงสูงสุดในที่ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย deck เนี้ย list เนี้ยจะเป็น deck ที่เอาไว้ดึงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นบอสสามแกะสองคู่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทุกคนสามารถลดได้นะครับ สามารถลดแกะลงได้ตัวหนึ่งลดบอสได้ใบหนึ่งและเอาไปใส่ฮัตซัมได้นะครับ เรียกได้ว่า list นี้นะครับ ถ้าใส่ฮัตซัมไปด้วยเนี่ยก็จะมีตัวตีรองที่ตีแรงกว่าตัวของบิดิวรันนิดนึงนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ deck นี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆเลยถ้าไม่ได้ใส่ฮัตซัมเนี่ยจะแพ้ deck control ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เจอหน้ากากหินเข้าไปอย่างเงี้ยตีลำบากเลยนะครับ กว่าจะตีน็อกหน้ากากหินได้เนี่ย ค่อนข้างนานแน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้สำหรับ deck บิดดิวรันเนี่ย มีสองสายจริงๆมีสองสายจริงๆมีอีกสายหนึ่งเป็นสายพิษนะครับ แต่สายพิษเนี่ยมันค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะครับ มันต้องเป็นการแบบลูดหมดมือแล้วก็ทำอ่าเรียกว่าดีทำ combo ให้ติดใน turn แรกนะครับ ผมก็เลยยังไม่แนะนำดีกว่านะครับสำหรับ deck ตัว บิดดิวรันนะครับ เอาละไปอันดับที่ หก กันนะครับ อันดับที่ หก เนี่ยอยู่กับ deck เซอร์ไนท์นะครับ เรียกว่า deck เซอร์ไนท์เนี่ยอยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ list เซอร์ไนท์ล่าสุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเน้นตีแรงแล้วนะครับ เพราะว่าการทิ้งจี้เนี่ยค่อนข้างยาก แล้วก็เรียกว่าอะไรดี มันลำบากนิดนึงในการทิ้งแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบการตีตอนท้ายเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวของเซอร์ไนท์เนี่ยไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นมีเคอเรียรีไฟเนี่ยจะค่อยๆทิ้งค่อยๆทิ้งค่อยๆทิ้งได้นะครับแต่เวอร์ชันนี้นะครับไม่ค่อยมีของทิ้งและเน้นไปทางงานวิจัยได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการทิ้งที่มากที่สุดแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใส่ทางด้านของเครื่องรางมาอยู่ดีนะครับ จะทำให้ตัวของฟูวันเต้เนี่ยตีได้ถึง สามร้อย ตัว หางตะเบงเนี่ยตีได้ถึงสอง สองแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เล่นไม่ค่อยบ่อยนะไม่ไม่ไม่งั้นก็สองสี่นะผมจำไม่ผิดนะเออประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มีอ่าเรียกว่าดี มีตัวมาสวนพวกเอ่อ meta หลักๆตอนนี้นะครับที่เป็นมังกรทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ โดราเพานะครับฟ้าขนองข้างนะครับก็เอาตัวของ ปิ๊ปปี้นะครับค่อยๆตีไปได้เหมือนกันนะครับหรือจริงๆแล้วแค่วางปิ๊ปปี้ไว้อะเอาตัวอะไรตีก็น็อกมังกรได้หมดเลยนะครับ list นี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสักหน่อยเนี่ยสามารถลดทางด้านของเครื่องรางลงได้นะครับไปใส่ภาชนะเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าการหาจีนั้นสำคัญนะครับแล้วก็ key หลักของ deck นี้เลยก็น่าจะเป็นตัวของมาชิมาชิระนะครับเพราะว่าเราติดจี้จากในกองทิ้งเนี่ยจะทำให้เราเจ็บนะครับสำหรับตัวเซอร์ไนท์เจ็บทีละยี่สิบถ้าเราเราติดสามเม็ดก็คือเจ็บหกสิบและถ้าเรามีมาชิมาชิระสองตัวเนี่ยสามารถโยนออกไปโยน damage ไปให้ฝั่งตรงข้ามได้อีกหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจ็บ จากการโดนตีของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับประมาณนี้ส่วน deck ที่เซอร์ไนท์ไม่ชอบเนี่ยผมว่ามองว่าไม่มีนะครับแต่ว่าช่วงนี้เซอร์ไนท์เนี่ยมีโอกาสบิกเองน็อกเองไปได้นะครับหรือใครจะใส่ซูโบมิเข้าไปเพิ่มด้วยก็ได้นะครับสำหรับ deck นี้นะครับลดสักหนึ่งอย่างสองอย่างไปใส่ซูโบมิบ้างก็ยังถือว่าเล่นได้ดีนะครับสำหรับเซอร์ไนท์นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ห้ามถอดเชมินนะครับ โดนตีหน้าหลังนี่ไม่สนุกแน่นอนครับเซอร์ไนท์นะครับอีกเรื่องที่ต้องระวังนั่นคือ Tower Jamming นะครับบางทีเราเจ็บจนเกินตัวนะครับแล้วก็โดน Tower Jamming เนี่ยเราสามารถโดนน็อกฟรีได้นะครับสำหรับตัวเซอร์ไนท์นะครับยังไงก็แล้วแต่เซอร์ไนท์เป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นยากและต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรนะครับสำหรับตัวเซอร์ไนท์นะครับ เอาละ deck อันดับห้าของเราในวันนี้นะครับผมให้เป็น ลิซาดอนนะครับลิซาดอนเนี่ยก็ยังดูเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นง่ายอยู่พอสมควรนะครับเหมือนเดิมครับถ้าใครอยากใส่ซูโบมินะครับสามารถลดผีตัวล่างเล็กสุดนะครับไปใส่ซูโบมิได้นะครับแล้วก็ Ace Spec เนี่ยลิซาดอนเนี่ยมีให้เลือกสองสายนะครับมีทั้ง ผ้าคลุมฮีโร่ที่ใส่อยู่ในนี้หรือว่าจะเป็นทางด้านของเข็มขัดแม็กซิมัมนะครับก็เน้นจะตีแรงตั้งแต่ช่วงแรกยันช่วงสุดท้ายหรืออ่าถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยช่วงแรกจะตีไม่ค่อยแรงก็จริงแต่ช่วงหลังเนี่ยพอมีผ้าคลุมด้วยเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยน็อกเรายากมากนะครับเพราะว่าเลือดของลิซาดอนเนี่ยจะเพิ่มจากสามร้อยสามสิบเป็นสี่ร้อยสามสิบนะครับแต่ถ้าคนมองว่าพี่ก็ตีตัวอื่นสีนกก็มีให้ตีอะไรก็มีให้ตีนะครับก็เลี้ยวไปใส่เข็มขัดแม็กซิมัมได้นะครับก็จะตีแรงทั้งทั้งวันตลอดเวลานะครับ เอาละเมื่อกี้อันดับห้าไปแล้วต่อไปเป็นอันดับสี่นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่กับ deck อันดับที่สี่นะครับเป็นเมเอ่อเป็น deck ใหม่แกะกล่องนะครับจากชุดสายใยแห่ง ไม่ใช่อย่าสายใยแห่งมิตรภาพเรื่อยเลยนะครับสายใยแห่งโชคชะตานะครับ จิตใจได้ไปมิตรภาพอย่างเดียวอ่ะ deck นี้นะครับเป็น deck ที่เรียกว่ามาใหม่แล้วครับแล้วก็มาแรงนะครับช่วงนี้นะครับ deck มันตีไม่ค่อยแรงนะครับเป็น deck กึ่งกึ่ง control นะครับแต่ก็ไม่ได้ control ขนาดนั้นนะครับก็ ใครที่อยากเล่น deck นี้นะครับก็บอกเลยว่า deck ค่อนข้างเก่งแล้วก็แต่ว่าเล่นยากนิดนึงแล้วก็แอบบิกนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น list ตามนี้นะครับตัวน้องปาซูชิเนี่ยก็ ถ้าไม่อยากใส่เนี่ยไปใส่กระบองเพชรตีห้ามหนีก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะคิดว่ามันจะโฟหน่อยก็ใส่น้องไปลองปั่นๆหาของดูก็ได้นะครับ เพราะว่า deck เนี่ยใส่ support ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บางทีโดนรีมือเนี่ยมันไม่มีมือเหลือมันก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ อยากใส่ปลาซูชิไปก็ได้นะครับ เอาละไอตัว concept deck นี้เนี่ยก็คือมันจะเล่นยูกิอ่าเมนุกไม่ใช่ มันชื่อเอาเป็นว่าผีนี่แล้วกันครับ ผีน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะเจ็บตัวที่มีอบินะตัวละสิบ สิบ สิบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าวางสองตัวก็เจ็บยี่สิบไปเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยมันจะเจ็บตอนช่วงเอ่อ check up step เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปทั้ง turn เราและ turn ฝั่งตรงข้ามนะครับ damage มันจะค่อยๆบวมเรื่อยๆ แล้วเราอาศัยการเล่นของเอ่อตัวมาชิมาชิระนะครับ หรือเจ้าลิงเนี่ยก็ค่อยๆโยน damage ไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็โจมตีด้วยโอลองเกะนะครับ ตี หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้างหน้า สามสิบ ข้างหลังนะครับ ก็คำนวณกันเอาเอง แล้วก็ ปล่อยให้มันบวมตายไปนะครับ ก็คือเรียกว่าไงดี ก็คือปล่อยให้ โดนน็อกตอนระหว่าง check up step นะครับ มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถใช้คิจิคิจิสึได้นะครับ หรือนกดำนะครับ ก็คือไม่สามารถจั่วสามได้ เพราะว่าไม่ได้โดนน็อกใน turn นะครับ เป็นน็อกโดนน็อกในระหว่าง turn นะ เพราะนั้นคนที่เล่น deck นี้นะครับ ต้องคำนวณ damage ดีๆ นิดนึงนะครับ อาจจะ ยากไปสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นเหมือนกันนะครับสำหรับ deck นี้นะครับ โอเค ต่อไปนะเข้าสู่สามอันดับสุดท้ายแล้วครับ และอันดับที่สามนะครับ ที่อยากให้เอาไปเล่นนะครับ ก็คือ deck นี้เลยครับโดลเพานะครับ โดลเพาผีเนี่ยเรียกว่าอยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ และน่าจะอยู่ไปอีกหลายเดือนนะครับ อาจจะอยู่กันเป็นปีนะครับ เล่นกันยาวๆนะครับ เรียกว่าโดโดลเพาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกนะ พลังโจมตีที่ไม่มากนะครับ ตีสองร้อยระวางหกสิบมันจะเน้นแบบเก็บหน้าเก็บหลัง หรือบางทีเนี่ยพอตีไปปั๊บเนี่ยเก็บทีเดียวห้าไพ่หกไพ่ก็มีมาแล้วนะครับ เรียกว่า ครบๆนะสำหรับตัวโดลเพานะครับถามว่าเล่นยากไหมก็เล่นยากระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ยากเท่าเมื่อกี้นะครับ อันนี้เนี่ยดูง่ายกว่าหน่อยนะครับ แต่ว่ามีโอกาส brick พอสมควรนะครับ ก็ช่วง brick เนี่ยสามารถเอาตัวของซูโบมิเนี่ยเคาะไปก่อนได้นะครับ เรียกว่า brick แล้วก็รอๆไป เพราะว่าตัวของ โดลเพาเนี่ยเรียกว่าร่างกลางเนี่ยโดโรจิเนี่ยเขามีความสามารถนะครับคำสั่ง สอดแหนมนะครับ ไม่ใช่สอดแนมนะครับ สอดแหนมอีกแล้วเอาเป็นความสั่งสอดแนมอ่ะโอเค ก็คือจะเปิด top deck สองใบนะครับ หยิบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งลงใต้กองนะครับ เรียกว่าเป็นความสามารถที่ทำให้เราเนี่ยได้จั่วเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งบอร์ดให้ได้นะครับสำหรับตัวของโดลเพานะครับ และต่อมาครับเป็นอันดับที่สองนะครับที่อยากให้เอาไปเล่นนั่นก็คือฟ้าคะนองข้างนะครับ เรียกว่า Generation นี้เนี่ยเปลี่ยนมาไกลมากพอสมควรนะครับจากเวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะเป็น deck ที่แบบอารมณ์แบบใช้ item จั่วหาของปั่นด้วย PokéStop อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเรามีการ rotation แล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นคู่กับทางด้านของตัวของโยโรโนซุคุนะครับตัวโฮโฮนะครับเรียกว่าเป็นเอ่อ ability ค้นหาอัญมณีนะครับอันนี้เนี่ยจะได้การ์ดเทรนเนอร์สองใบขึ้นมือเมื่อโวแต่ว่าต้องมีเทรัสตอลอยู่ในสนามด้วยนะครับถึงจะใช้ได้นะครับค้นหาอัญมณีนะครับห้ามพลาดนะครับต้องมีพูดง่ายคืออันเนี้ยถ้าเป็น deck เนี้ยก็คือต้องมีโอลองเกะเอ้ยไม่ใช่โอลองเกะ อ่าหน้ากากพืชนะครับอยู่ในสนามนะครับ โอกระปองโอกระปองโอลองเกะอะไรโอกระปองพืชนะครับอยู่ในสนามนะครับถึงจะใช้หาค้นหาอัญมณีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังจนข้อนี้นิดนึงนะครับส่วนตัวรองนะครับตัวเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโคไลดอนนะครับหรือว่าฟ้าขนองข้างตัวเล็กเนี่ยเราสามารถสวิตช์ได้นะว่าเราจะเล่นอะไรนะเพราะจริงๆยังมีตัวปีกไร้พระสุธาอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเอามาใส่ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ใส่ครบสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่แค่สองตัวพอเลือกเอานะครับสองในสามนะครับว่าจะใส่ตัวไหนนะครับไปเลือกเอาเองนะครับส่วน Ace Spec deck นี้เนี่ยคิดว่าค่อนข้าง fix นะครับน่าจะเป็นตัว Prime Catcher นี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า deck นี้เนี่ยไม่ค่อยดึงนะครับเรียกว่าดึงทีที่หนึ่งเนี่ยดึงจาก ดึงจาก Prime ครับดึงที่สองเนี่ยดึงจากบอสนะครับแล้วก็อีกทีนึงเนี่ยเราก็ถ้าเราแบบไม่ชัวร์ครับเราเอาสมุดใส่เข้าไปเล่มหนึ่งก็ได้นะสมุดบันทึกเพื่อนนะครับเรียกว่าเอามาเพื่อ ไอ้นี่นะครับ เอามาเพื่อที่เราจะได้เก็บพวก support กลับเข้าไปได้นะครับใช้ได้อีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ ซึ่งถ้าอยากใส่สมุดเนี่ยผมแนะนำให้ลดไอ้นี่ลงนะครับลดตัวของ ลดตัวของจี้ก็ได้ครับจี้พืชใบหนึ่งหรือว่าจะลดเอ่อแมรี่ ไม่ใช่แมรี่ลดนันจโมไปได้เลยนะครับหนึ่งใบนะครับเพราะว่าเรามีอ่าผู้ตัดสินอยู่แล้วนะครับตามจริงก็ถ้าเลือกเอาเลยก็ได้นะครับระหว่างผู้ตัดสินกับนันจโมครับว่าเลือกเลยว่าจะเอาใบไหนนะครับแต่ผมเชียร์ทางด้านของผู้ตัดสินมากกว่านะครับเพราะว่าตัวของฟ้าขนองข้างเนี่ยเอาจริงอ่ะมันแทบเรียกว่าจะใช้โอลิมทุก turn นะครับถ้าไม่โอลิมก็อาคามัสึนะครับใช้ทุก turn แต่ว่า ตัวนันจโมเนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงนะครับจังหวะมันมีให้ใช้น้อยยกเว้นช่วงแรกนะครับซึ่ง ถ้าช่วงถ้าไม่ใช้ช่วงแรกก็ต้องใช้ช่วงสุดท้ายนะสำหรับนันจโมซึ่งถ้าเราใช้ช่วงแรกเนี่ยส่วนใหญ่เกมจะตามยับยับเลยนะครับน่าจะเล่นลำบากแต่ถ้า เป็นจัดเนี่ยผมมองว่าผู้ตัดสินเนี่ยมองว่ามัน มันมีผลกระทบต่อฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วก็สี่ใบก็ไม่ได้น้อยสำหรับ deck เรานะครับ เรียกว่าตอนจบเนี่ยเราก็ไม่อยากใช้นันจโมเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราใช้นันจโมเราเหลือใบหนึ่งสองใบอย่างเงี้ยเราก็เล่นต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวผู้ตัดสินน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากกว่านะครับใช้ได้ทั้งต้นกับท้ายนะครับ ท้ายนี่โหนันจโมนี่ต้องหาแบบบอร์ดแล้วต้องนำมากๆแล้วถึงจะนันจโมนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ โอเค และอันดับหนึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็เชียร์ deck นี้นะครับ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยคว้าแชมป์หลายรายการมากนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่ไทยอย่างเดียวต่างประเทศก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับซาบโก้นะครับโดลเพานะครับ เรียกว่าซาบโก้โดลเพาเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าตัวซาบโก้เนี่ยมีท่าจั่วนะครับ อยู่ทั้งหน้าจั่วสองอยู่ข้างหลังจั่วหนึ่ง แล้วก็ตัวโดลเพาเนี่ยเรียกว่ามีโดรันจิอยู่ก็ช่วยกัน คำสั่งสอดแนมเนี่ยก็คือช่วยกันจั่วเลยปุ๊บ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 เรียกว่าไม่ไม่มือไม่ขาดนะครับ ต่อให้โดนรีมือมาเนี่ยก็ยากที่จะเอาเขาลงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย deck นี้เนี่ยเรียกว่าเป็น deck ที่ไม่กลัวรีมือเลยนะครับ เรียกว่าสู้ยิบยิบเลยนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ deck นี้เนี่ยเรียกว่าเล่นง่ายๆครับก็คือตั้งซับโกให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ เอา ซับโกเนี่ยค่อนข้างตีแล้วก็ตีตามจี้ นะครับต้องตอนตีเนี่ยต้องทิ้งจี้ที่อยู่บนมือเนี่ยนะครับ ก็ทิ้งตามจำนวนที่ทิ้งครับ ก็ตีได้แรงสุดตามจำนวนจี้นะครับใบละห้าสิบนะครับ ซึ่งว่าเป็น over over damage สุดๆแล้วนะครับ ไม่มีใคร over มากกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ของที่ ใช้เก็บจี้เนี่ยเราก็ใส่เต็มแล้วนะครับนั่นคือกู้คืนพิเศษสี่ใบนะครับ เรียกว่ากู้กันหนักๆนะครับ เรียกว่าครบๆนะครับ แล้วก็ยังมี ACE Spec search โปด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่า search ขึ้นมาเนี่ยตามจี้ อ่าเรียกว่าจี้สีละหนึ่งใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเห็น list deck ว่าเนี่ยอุ้ยมันมีทุกสีเลยสีละใบสองใบอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีจี้เหล็กเยอะหน่อยนะครับ ส่วนโดลเพาใหญ่เนี่ยเอาจริงๆเลยอ่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้เจอหน้ากากหิน หรือว่าอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้โวขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่เป็นร่างของโดรอนจิเนี่ยแหละค่อยๆจั่วเอานะครับ ประมาณนี้ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยบาง list เนี่ยเขาจะใส่โดลเพาเนี่ยแค่ตัวเดียวนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปใส่ทางด้านของอาคามัสึสักหนึ่งใบก็ได้นะครับสำหรับ deck นี้นะครับ ใครที่อยากเล่นเนี่ยเรียกว่า deck ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับในงานอ่าเรียกว่าพอจบงานนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น World Championship และซึ่งก็จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ไปเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะครับ ก็ถ้าใครได้ไปก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเข้าสู่ช่วง cool down ของโปเกมอนนะครับ ก็จะพักยาวๆประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ก่อนจะขึ้นซีซั่นใหม่นะครับ เรียกว่าแต่ว่าการ์ดไม่ได้หยุดออกนะครับ การ์ดมาเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ